หุ้น OR ทำติดอันดับ1เทรนด์ทวิตเตอร์หลังคนแห่จองจนระบบล่ม จากกรณีที่หุ้น OR บมจ.ปตท.น้ำมันและการค้าปลีกได้เปิดการขายหุ้นให้ประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกโดยมีจำนวน 595.7 ล้านหุ้นโดยกำหนดราคาเสนอขายที่ 16-18 บาทต่อหุ้นและกำหนดระยะเวลาจองซื้อให้แก่นักลงทุนทั่วไปเริ่มเปิดจองซื้อวันนี้เป็นวันแรกตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาในวันอาทิตย์ที่ 24 มกราคมถึงวันอังคารที่ 2 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 12 นาฬิกา โดยเปิดให้ประชาชนจองผ่านเว็บไซต์การจองซื้อหุ้นของทั้ง 3 ธนาคาร คือธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงเทพ และธนาคารกรุงไทย แต่พอเปิดจองได้ไม่นาน จึงทำให้เกิดปัญหาระบบล่มติดขัดชั่วคราว เนื่องจากมียอดผู้ใช้งานเป็นจำนวนมาก เนื่องจากประชาชนให้ความสนใจ จึงทำให้แฮชแท็กหุ้น OR ติดอันดับ1เทรนด์ทวิตเตอร์นั่นเอง